โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเกมใน Roblox นั่นเองนะครับผมเคยเล่นครั้งแรกนะครับผมเกมใน Roblox นะครับผมอันดับแรกนะครับผมเข้าไปในเวทเอ้ยไปอะไรนะเรียกว่ายิม
Nope.
ยิมนะครับผม อันดับแรกผมก็จะ cardio ก่อนนะครับผมหรือว่าวิ่งนั่นเองนะครับผม10นาทีผมวิ่ง 10 นาทีก่อนแล้วกันนะครับผม เหี้ยกล้ามแม่งต้องใหญ่มึงมาวิ่งอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะวิ่งก่อนแล้วกันนะครับทุกคน วิ่งให้แบบ วิ่งให้เหงื่อมันแตกครับ
Wow.
แต่ก็นานหน่อยนะ เป็นชั่วโมงนะเหงื่อถึงจะแตกผมดูกล้ามผมดิกล้ามผมโคตรใหญ่อะครับ
Nope.
โอเค ทุกคน ผม cardio เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แบบกล้ามแบบชุ่มเลยนะครับ ทุกคนกล้ามแบบเต็มท้องเต็มแขนไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นหน้าอกนั่นเองนะครับผมเอ้ยเอาไหล่ก่อนดีกว่าวะ โชว์เลยละกัน โชว์เลยละกันโอ้โหน้อง ยกสีดำเหรอเนี่ยโอ้โหก้อนละ1 กิโลอ่ะ น้อยไปเปล่า โอ้โหของพี่ก้อนละ100 กิโลเลยนะ10 ก้อนเลยนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ผมไม่เคยออกกำลังกายนะตัวจริงนะ ผมจะมาแนะนำลูกเหล็กนะครับผม ลูกที่1นะครับผมสีดำนะครับผมสีดำ จะอยู่ที่1 กิโลกรัมต่อ1ลูกนะครับผมส่วนลูกที่2นะครับผมอยู่ที่25 กิโลกรัมต่อ1ลูกนะครับผมส่วน ลูกที่3นะครับผมสีเขียวนะครับผมจะอยู่ที่50 กิโลกรัมต่อลูกนะครับผม ลูกที่4นะครับผมอยู่ที่75 กิโลกรัมต่อลูกนะครับผม ส่วนลูกที่5นะครับผมซึ่งเป็นลูกที่ผมยกอยู่นั่นเองนะครับผม10 ลูกนะครับ
Nope.
1ลูกต่อ100 กิโลกรัมนั่นเองนะครับผม
Wow.
แล้วก็ลูกสุดท้ายนะครับผม1ลูก ต่อ200 กิโลกรัมนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมยังใช้ไม่ได้นะครับผม เอาง่ายอะครับ คือเดี๋ยวผมก็จะเติมอะครับทุกคนเติมสักล้านหนึ่งพอปะทุกคนหรือว่า10 ล้านดีต้องเติมก่อนนะครับผมมันถึงจะใช้ได้นะครับผม เอาละ ตอนนี้นะผมจะเริ่มเป็น ไหล่ก่อนแล้วกันเล่นไหล่แล้วก็เล่นกล้ามหลังแขนนั่นเองแล้วกันนะครับผม ผมจะเล่นอยู่ประมาณสัก4เซตเซตละ20นั่นเองนะครับผม ธรรมดา 1 2 3 4 5 6 20 โอเคครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็เล่นครบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเล่นไหล่ครบแล้วนะครับ เล่นตัวไหนต่อวะ มือใหม่แล้วเนี่ย กล้ามนายก็แบบใหญ่ดีนะ แต่ว่าแบบ มันดูแล้วมันเหมือนจะแบบ นิ่มๆมากกว่าปะมันไม่แข็งปะ
Nope.
นายต้องไปหัดมาใหม่นะน้องนะ หัดมาใหม่นะ ของพี่นี่2.6แสนล้าน
Nope.
3,000จะมาเทียบอะไรได้ล่ะครับ เดี๋ยวพี่ยกให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเล่นน่องนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าน่องแล้วก็ขานะครับ น่องจะได้ประมาณ 70%นะครับผม ส่วนขาจะอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับผม เริ่มเล่นเลยแล้วกันครับ คือเล่นโชว์ครับ เอาปะ เล่นโชว์ครับ คือ10ก้อนครับผมก้อนละ100กิโลครับ น้องแค่2ก้อนเองไม่ใช่หรอ น้องจะไหวกับพี่ปะ แล้วผมเล่นโชว์เขาเลยนะเอาไปแล้ว ซุปเปอร์ไซย่าครับผมซุปเปอร์ไซย่าสิงร่างกูแล้ว
Wow.
มันเวอร์ไปปะวะ โอเค ก็เล่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมา ตรงไหนต่อวะ เอาเป็นกล้ามท้องปะ กล้ามท้องต่อแล้วกัน ตอนนี้คะแนนกล้ามท้องผมอยู่ที่ 1,200,000นะครับผม ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ ถือว่ายังไม่เยอะมากพอนะครับผมยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับ ก็เลยอยากจะเสริมหน่อย เสริมหน่อย
Nope.
100กิโลก้อนละ100กิโล10ก้อนเลย คนจริงเนี่ยผมว่าผม ตายแล้วนะตายตั้งแต่เครื่องเล่นแรกแล้วนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมก็เล่นครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมโปรแกรมที่ผมอยากจะเล่นนะครับผมก็คือ โปรแกรมแรกเลยครับผมกล้ามท้องนะครับผมกล้ามท้องนั่นเองนะครับผมกล้ามหลังนะครับ แล้วก็น่องนะครับผม cardio นะครับผม cardio ก็คือ เป็นการวิ่งนะครับผมเสริมความแข็งแรงให้เรานะครับผมแข็งแกร่งให้เรานั่นเองนะครับผม
Nope.
สำหรับ คลิปนี้นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครผ่านเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิป ต่อๆไปนั่นเองนะครับผม